สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปฟังไอ้ไหลหมาหงอยกันหน่อยค่ะพูดถึง planning ในการที่จะเขาดาวอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดสารเพฟังแล้วเอาฮาเอาขำๆกันนะคะแต่สุดท้ายท้ายที่สุดก็ต้องมาลงที่อียานกับดำแจ๊ะอย่างแน่นอนที่สุด เดี๋ยวไปตามฟังดูว่าไอ้ไหลเลื่อนเปื้อนไอ้ไหลล่อนจ้อนของเราเนี่ยมันถึงขนาดไหน
ปีใหม่นี่น่าจะไป น่าจะกินปีใหม่อยู่ที่อยู่ที่บ้านแหละอยู่ที่บ้านก่อน กินปีใหม่อยู่ที่บ้าน กับตากับยาย นะครับ เอ่อแล้วก็ <coughs> แล้วก็มามาที่นาอยู่ที่นานี่ผมน่าจะมัน มานั่งเข้าดาวอยู่คนเดียวนี่แหละอยู่ที่นา <laughs> กับกับหมาไอ้นินจาซามูไรเนี่ยไอ้มอมแมมบลักกี้เนี่ย ตอนเช้าก็คง ก็คงก็คงกินข้าวอยู่กับตากับยายก่อน นะ เนี่ยช่วยยี่สิบเก้าบาท <coughs> ใช่เอ็มร้อยสองขวด <coughs> อยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็ ต้องกินกับตากับยายได้ ถ้าเขาจะมาเท้าดาวเขาคงไม่เท้าดาว แน่ ไม่แน่ก็คือ ผมอาจจะมากินอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านตั้งใจว่าจะซื้อปลามา ซื้อปลาปลานิลสักสามสี่ตัว ซื้อปลานิลแล้วก็ ปลาช่อน เอามาทำแปะซะเอามาทำอะไรเนี่ยแหละมาห่อผัก ถ้าซื้อเนื้อมามันไม่คุ้มกินอยู่แต่ว่าซื้อเนื้อซื้อหอยแครงซื้อกุ้งมาก็ ไม่กินกินคนละตัวสองตัวแต่ถ้ากินปลาเนี่ยมันมัน ตายายได้กินด้วยไงอาหารคนแก่
ฟังแล้วรู้สึกเป็นไงคะน่าสงสารไหม เขาดาวอยู่ที่บ้านคนเดียวเขาดาวกับหมานี่ไม่มีใครคบมีแต่หมาคบอันนี้เป็นเรื่องฮามากแล้วก็มานั่งพูดแบบเนียมๆกึ่งกึ่งจะขอเงิน เอฟ ซี หรือเปล่าเดี๋ยวจะซื้อปลานิลปลาช่อนมึงจะซื้อปลาทำไมใน สระเดี๋ยวมึงก็ให้พ่อมึงลงไป จับปลาไปหว่านแหราวเบ็ดปลาใช่ไหม สระน้ำของมึงก็มีปลาตั้งเยอะแยะมึงจะไปซื้อปลาทำไมกูงงจริงๆเลย หรือเป็นการเรียกเงิน เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อปลามาเพราะพ่อแม่ชอบกินปลาปิ้งปลาทำแป๊ะซงแป๊ะซาอะไรอย่างนี้จากนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องมัน มีเนื้อมีกุ้งอะไรยังไงเดี๋ยวพ่อแม่ไม่ชอบกิน ปีนี้อีก้อยไม่จ่ายเงินเหรอคะ เงินไม่ถึงใช่ไหมไม่มีหมูตะกินเลยใช่ไหมเนี่ย ไปซื้อปลาตลกมากสระน้ำก็เห็นอยู่ว่าตาชาญขายปลาให้คนอื่น ตาชาญหว่านแหไปขายปลาให้ยายส้มโอทำปลาป่นขายทำปลาส้มขายทำนู่นทำนี่ขายแต่ตัวเองจะกินปลาต้องไปซื้อปลาอันนี้เป็นเรื่องฮาจริงๆแต่ฟังดูแล้วน่าสงสารนะคะคือไม่มีใครคบ ส่วนมากปีใหม่คนไว้เนี่ยเขาจะไปสังสรรค์สรรเสกันกินข้าวกับพ่อแม่แล้วดึกๆก็ควรจะมีเพื่อนฝูงชวนไปเขาดาวจุดพลุจุดพลุไม่มีค่ะ นั่งเป็นหมาหงอยเขาดาวกับหมาเท่านั้นโอ้โหน่าสมเพชเวทนาจริงๆนี่ถ้ายังคบอยู่กับสายพี่จีดิฉันว่าก็คงจะได้ไป กินเหล้าสนุกสนานมีเพื่อนฝูงมีเปิดพงเปิดเพลงอะไรเต้นกันเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะคือไม่มีใครคบหัวใครจะกล้าคบมันขนาดพี่มันมันยังด่าแหกกีเละซะขนาดนั้นส้มโอที่เป็นเพื่อนมันก็กลายเป็นแค่อุปกรณ์อีอุปกรณ์ความบันเทิงเรียกเพื่อนจิกหัวแต่ละครั้งสุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะ มันเลยต้องเค้าดาวกับหมาเท่านั้น
คนเรามันมีอะไรไม่ได้มากมายหรอกครับ เราเกิดมาจากไหนก็ไม่รู้จะไปสู่แห่งไหนก็ไม่เห็นจะตายเช้าหรือสายบ่ายหรือเย็นอืมเราไม่รู้ สิ่งที่เราทำได้คือความดีสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนๆต่อโลกใบนี้แหละ มีอะไรก็ช่วยกันไปเราไม่สามารถที่จะแบบ อยู่ยั่งยืนยงหรอก นะครับ
พอใกล้ปีใหม่แล้วมีพูดธรรมงธรรมะชีวิตคนเราก็เท่านี้จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ต้องเผื่อแผ่ต้องอะไรเขาเป็นคนมีน้ำใจนะคะจริงๆแล้วเนี่ยช่างวาครอบครัวช่างวาควรจะชวนเขาไปเขาดาวด้วยเพราะก็มีน้ำใจมีใจเผื่อแผ่มากถึงขนาดไปปลูกยางให้ไปตัดหญ้าไปใส่ปุ๋ยก็มีน้ำใจมากขนาดนี้ช่างวาก็แล้งน้ำใจไปหน่อยหรือเปล่าน่าจะชวนเขาไปเขาดาวด้วยเนาะเออเขาอุตส่าห์เป็นคนมีน้ำใจเผื่อแผ่อุ้ยมีน้ำใจมากจริง ใจดีจริงๆเลยเนาะเนาะโหยเผื่อแผ่ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านแอบยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยังมีที่ช่างวาตรงไหนว่างๆอีกไหมคะเผื่อไอ้ไหลมันจะแสดงน้ำใจไปปลูกยางให้อยากปลูกอะไรตรงไหนบอกไอ้ไหลนะคะเดี๋ยวมันไปปลูกให้มันมีน้ำใจค่ะ
สำหรับผมนะเที่ยว ตั้งแต่เรียนจบมาก็ไปเที่ยวจนเหนื่อยแล้ว จริงๆนะผมไปจนขี้เกียจแล้วไปเหนื่อยแล้ว อายุสามสิบเก้าเนี่ยฉลองสี่สิบปีแล้วชิบหาย ฉลองความแก่ เออปีหน้าก็สี่สิบสี่สิบปี คือไปเที่ยว ไปเที่ยว มาตั้งแต่เรียนจบมาก็ไปเที่ยวทำงานไปเที่ยวด้วยมันมันเกิดความเบื่อ เกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองอยากจะมีที่ดินสักแปลงนึงเป็นของตัวเอง อยากจะมีที่ดินอยากจะมี อะไรที่เฮ้ย มันเป็นความภาคภูมิใจของเราแต่มีเถียงนาหลังเล็กๆหลังนึงปลูกต้นไม้รอดูว่าพวกนี้มันเป็นยังไงมันตายหรือเปล่ารดน้ำมัน
ดูมันเงาเงานะคะ นั่งพูดถึงว่าโอ้ชีวิตกูผ่านมาเยอะกูไปเที่ยวจนเบื่อแล้วมึงเคยไปเชียงใหม่หรือเปล่าไม่เคยไปมึงสัญญากับแม่มึงไว้ว่าไงมึงบอกกับ เอฟ ซี ว่าจะพาแม่มึงนั่งเครื่องบินตัวมึงเองมึงก็ไม่เคยนั่งเครื่องบินแต่ดูเงาเงาดูหงอยหงอยมึงไม่อยากเที่ยวหรอกเพราะว่าเที่ยว แต่มึงอะได้เที่ยวแต่พ่อแม่มึงไม่ได้เที่ยวนะอยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองที่ดินนั้นของพ่อมึงค่ะมึงไม่ได้มีที่ดินเป็นของตัวเองมึงก็รับมรดกรอต่อจากพ่อแล้วยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจะสี่สิบแล้วนะคะอยากมีเถียงนาเล็กๆเป็นความภาคภูมิใจภูมิใจมากเลยเนาะหลอกเอาเงินผู้หญิงมาสร้างเถียงนาครึ่งหนึ่งเป็นเงินผู้หญิงนะคะภูมิใจจังเลยเนาะแล้วเงินที่ได้มาอีกครึ่งหนึ่งเป็นเงินที่ได้มาจากการด่าพี่สาวตัวเองอีกครึ่งหนึ่งหลอกผู้หญิงมาโคตรภูมิใจเลยเนาะโอ้โหถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่ต้องภูมิใจนะคะไม่เหี้ยทำไม่ได้นะ ด่าพี่เอาเงินมาเป็นความภาคภูมิใจหลอกผู้หญิงเอาเงินมาเป็นความภาคภูมิใจ นี่จริงๆให้ตายซีโรบินใครเป็นพ่อแม่ต้องภูมิใจมากเลยนะคะมีลูกชายที่อุ๊ยอยากมีที่ดินเป็นของตัวเองที่มรดกค่ะและจริงๆที่นั้นไม่ใช่ที่ดินของมึงเป็นที่ดินของรัฐมึงอาศัยรัฐอยู่ รัฐให้มึงเข้าไปทำกิน มึงไม่ได้เป็นเจ้าของที่แต่มึงมีแค่สิทธิ์ทำกิน มึงไม่มีปัญญามีที่โฉนดเหมือนพี่สาวสองคนที่มึงด่าเขาเละเทะแต่ตัวมึงเองมึงไม่มีปัญญามึงขี้อิจฉา
ทุกคนอยากอยู่กับพ่อกับแม่ปีใหม่ ปีใหม่วันพ่อวันแม่อยากจะเจอพ่อเจอแม่ แต่แต่คนบางคนนี่นะแต่เสียศูนย์ในดาวอังคารอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ความอดทนอดกลั้นความอดทนอดกลั้น ไม่อยากจะให้ครอบครัวมันบ้านแตกสลายขาดมันมีหรือเปล่า ไม่อายไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ ครอบครัวมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเนาะบ้านแตกสลายขาดเนี่ย พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วคิดดูสิใครใครมันอบอุ่นไม่อบอุ่นมันมันแตกต่างกันนะเออ
ทำไมต้องอายชาวบ้านชาวช่องคะ ในเมื่อผู้ชายไม่ซื่อสัตย์กับเราครอบครัวนี้แปลกมาก เห็นก็เห็นว่าอนามัยทำอะไรกับสาวิตรี เห็นก็เห็นวันที่เขาไปตามมาช่วยถูกเขาขู่กันทั้งยายทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย ยังจะให้ทนอยู่ ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะ ยิงหัวกระบาลเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมจะต้องทนอยู่ จะต้องเป็นหน้าที่ของสาวิตรีที่จะต้องอดทนเพื่อไม่ให้บ้านแตกสลายขาดมันน่าอายนักเหรอคะพวกคุณต่างหากที่น่าอายรู้ก็รู้ว่าอนามัยทำอะไรกับสาวิตรีรู้ทั้งรู้แต่ยังจะยอมให้อนามัย เอาอนามัยมาด่าสาวิตรีเอาการหย่าครั้งนี้มาด่าสาวิตรีทำไมคะผู้หญิงไม่สามารถที่จะมีอิสระได้เหรอ ตัวเองตอนที่ แฟนตัวเองจับได้ว่าแฟนตัวเองนอกใจไปนอนกับผู้ชายอื่นมึงเนี่ยเอาตะกร้าตีเขาเลย เมียมึงที่แยกทางกันหย่ากันก็เพราะว่าเขาไปมีผู้ชายอื่น มึงก็หย่ามึงก็ยังทนไม่ได้บ้านแตกสลายขาดเหมือนกัน แต่มึงไม่มีลูก เด็กที่มึงเห็นมันถ่ายรูปได้เป็นลูกติดของผู้หญิงไม่ใช่หรือ แต่ละคนแต่ละครั้งมักจะเอาผู้หญิงที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะเขาต้องการหาพ่อให้ลูกเขาแต่ตัวเอง ไม่สามารถจะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้เพราะว่า ไม่เป็นงานไม่เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่รู้แต่นั่งปากดีปากเก่ง ไอ้บริษัทขายหนูนั่นก็ของผู้หญิงเป็นคนทำมาก่อน ตัวเองเข้าไปแต่งงานกับเขาเลยได้หนูมาเลี้ยงสองร้อยตัวตอนที่แยกทางกัน ตอนนี้เริ่มเห็นไหมคะ ตอนแรกก็เริ่มหงอยๆเริ่มเลยตอนนี้เริ่มมาแซะสาวิตรีแล้วว่าอย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าคุณรู้ สาวิตรีไม่เคยทำให้น้องสดิ้ง อับอายเสียอกเสียใจ แต่สิ่งที่อนามัยทำ มันยังไง ลูกไม่ได้ต้องการพ่อแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้คนที่อยากให้แยกแยกกันซะเพราะลูกสาวทนไม่ไหว น่าจะเป็นตัวลูกเองต่างหาก เขามีความสุขมากกว่าที่จะอยู่กับแม่ ถ้าพ่อไม่รู้จักปรับปรุงตัวตอนอนามัยแยกออกไปให้โอกาสปรับปรุงตัวแต่ได้ปรับปรุงตัวไหมไม่เลย ยิ่งมาคบกับไอ้ไหลยิ่งไปกันใหญ่และไอ้ไหลเองก็เอาพี่สาวมานั่งด่ามานั่งนู่นนั่งนี่แถมยังพูดหยาบคายว่า พอหอยเหม็นก็เลยต้องไปหาหอยหอมสารพัดที่จะด่าพี่สาวตัวเองบ้านนี้แปลก ด่าลูกสาวตัวเองแต่ยกย่องลูกเขย ที่นอกใจลูกสาวตัวเองตลกมากค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไง คนคนหนึ่งที่เกลียด เกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเองคนคนหนึ่งที่ เกลียดสามี มึงเกลียดทุกคนอ่ะมึงลืมเกลียดตัวเองเปล่าวะ เออตัวเองมันก็เกลียดนะมันเกลียดตัวเองอยู่ในเสียศูนย์นี่นะ เออเกิดมาในหน้าตาอัปลักษณ์ไง เออ นั่นแหละ เกิดมาหน้าตาหน้าตาอัปลักษณ์ไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นเลย มันก็เป็นปมด้อยมันมันลดมันลาไม่ได้มันก็เป็นปมด้อยมันตั้งแต่เกิด เป็นปมด้อยเป็นปมด้อยมันตั้งแต่เกิดคือทีนี้สิ่งที่มันตาตึงใจนะคุณอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ฝังใจมันนะมันเป็นเรื่องที่ฝังใจเสียศูนย์ในดาวอังคารคือมันเกิดมาแล้วมันตัวดำ เออเตี้ยไม่ธรรมดาอีกเตี้ยแล้วไม่พอแล้วสึกตัวดำอีก สวัสดีพี่มาดู มันก็ฝังอยู่ในใจมันแหละ แล้วก็เกลียดจงเกลียดจงชัง <coughs> จงเกลียดจงชังพ่อ พ่อกับแม่อยู่ตลอด ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ ที่มันทำนั่นทำนี่มันก็จะคิดแต่เรื่องนี้แหละมันก็มีความทุกข์อยู่นั่นแหละ
ดิฉันไม่เคยเห็นหรือได้ยินได้ฟังประโยชน์ที่ประโยคที่บอกว่าจงเกลียดจงชังพ่อแม่ตัวเองแต่ประโยคที่แสดงความน้อยใจมีจริง เป็นใครใครจะไม่น้อยใจคะที่ได้ยิน แม่ นั่งนินทาตัวเอง ให้ลูกชายอัดคลิปมาทำมาหากิน แม่ที่พูดถึงตัวเองในทางที่ร้ายๆฟังแล้วก็รู้คนฟังก็จะรู้สึกว่าโอ้โหอีนี่มันชั่วอีนี่มันเลวขนาดแม่ยังออกมานินทาแบบเนี้ย ลองฟังดูค่ะถ้าเป็นคุณคุณจะไม่น้อยใจหรือ
บ้านนี้ อีแตนบ่ท่วงจักเทื่ออีแตนนะ
อืม
อืมบ่ท่วงจักเทื่อ เงินแต่กี้มันมีรถอีไถอีไออันอี แต่อีกระดำแต่เก่าน่ะเนาะ
อืม
อีแตนหาเงินมาฝากมา ฝากมานำอีนุชให้อีนุชฝากมันบ่จักมันต่อมันบ่จักฝาก มันว่าน่ะเก้าพัน ฝากมามันโทรมาก่อนก็โทรมา ว่าอัน สิฝากเงินมาให้พอซื้ออันรถอีแท็ก อัน เก้าพันมันว่า ให้อีนุชฝากเขาว่าให้อีนุชเป็นผู้ฝาก ให้อีนุชมาฝากฝากมาเห็นเจ็ดพัน เออ อีแตนมันยังว่าเจ็ดพันจังไรก็ฝากมาเก้าพัน ข่อยให้มันไปฝากเก้าพันสิเจ็ดพันจังไรมันว่า ถามมันเบิ่งก็ได้เท่ายันอีแตนนั่น
อืม
เออจังว่าจักสิเสื้อไผสิเสื้ออีแตนบ่สิเสื้ออีนุชจังว่า เออ
เออ
เออ มันมันเป็นจังซั่น
เออเออ
เออคันคันแม่นเว้าว่าช่วยเหลืออันครอบครัวบ่
เออมัน
แต่อีอีอีแตนนั่น ได้หยังมากก็อยากให้อยากใส่ครอบครัว
เนาะมันอีแต่นะมันผิดเดียวมันไปผิดนนโผมันนั่นละเออมันหักโผมันหลายมันก็ต้องไปน้ำโผมัน
อืม
เอออีนุชกะอีนุชกะ
มันได้ลูกมาทีนี้
อืม
เห็นเห็นเตาแก๊สมันก็ยังซื้อให้แม่มันบอกเนี่ยนี่เราเลี้ยงลูกให้มัน
อืม อืมอีอีนุชกับ มันก็เป็นอันนั้นนะ
อยู่ใส่อะไรอีหนุดคนก็เลี้ยงคือกันอีอีเอ็นอีดิ่งน่ะ
อืม
เอออีชมพู่อีชมพู่นั่นโอ้ยจักติว่าหยังล่ะซ้ำมาข่อยก็อีดิ่งเลี้ยง
อืม
อืมกับพ่ออีดิ่งนั่นล่ะพ่ออีดิ่งมันก็โอ้ยฉันว่าจะลูกขี่ ไปแม่ไม่ ลูกยาอาบน้ำไปแม่ไม่ เอออันนี้นั่นน่ะข่อยก็เห็นใจมันอยู่เด้อีนุชน่ะโอ้ยมันบ่ได้บาย เออมันจะหักอยู่หักอีชมพู่หักแต่บาดอาบน้ำทาแป้งให้แล้วล่ะเออดมหอมอีนุชน่ะ
อืมอ๋อคือเด็กน้อยเออ เออแค่นี้แหละแม่โทรมาถามมาซิ
อืมอืมอืม
มัน
อืมอืม
คนที่กล่าวหาพ่อแม่จริงๆ คือสมพร สมพรกับชัยพลกล่าวหาตาชาญยายสมควรว่าโกงบ้างละว่าสถุนบ้างละว่านู่นว่านี่บ้างละสารพัดที่จะกล่าวหานะคะแล้วยังกล่าวหามาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากคำพิพากษามาแล้วเนี่ยอีเถิกเคยพูดว่าเป็นพ่อแม่กับน้องสาวไปเซ็นชื่อชี้ตัวให้ตัวเองกลายเป็นจำเลยสารพัดที่จะพูดสารพัดที่จะใส่พ่อใส่แม่ในขณะที่สาวิตรี มีบทบาทของความน้อยใจอันนี้มีจริงค่ะแต่เป็นเราที่คุณได้ยินเนี่ยเป็นคุณคุณไม่น้อยใจเหรอ แล้วยายสมควรเนี่ยไม่ได้พูดให้สาวิตรีอย่างเดียวก่อนหน้านั้นก็พูดให้สมพร เมื่อไหร่ที่ลูกชายจ่อไม้ลูกชายให้พูดอะไร ยายก็จะรักลูกชายมากแล้วก็จะพูดตามมันทำให้ลูกสาวน้อยใจค่ะ ถ้ามีการเล่าถึงเวลาพูดถึงลูกสาวคนที่สามยังไงถ้าเล่ากันจริงๆแล้วเดี๋ยวนางต่ายก็จะน้อยใจ ขี้หนงขี้เหนียวมาสลึงไม่ได้กระเด็นอย่างนู้นอย่างนี้คือใจคอนึก จะรอแบมือเอาเงินจากลูกเท่านั้นหรือ ความรักความจริงใจมีให้เขาไหมความสงสารความเมตตามีให้เขาไหมตรงนี้เราต้องตั้งคำถามนะคะแต่ดิฉันไม่เคยได้ยินประโยคที่สาวิตรีเกลียดพ่อเกลียดแม่ แต่ความน้อยใจความขมขื่นที่ทำไมแม่ทำแบบนี้ พ่อก็เคยไล่สาวิตรีมาทีหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่สาวิตรีจะน้อยอกน้อยใจค่ะ
อืม แต่มันคงไปเจอแม่ที่ดีแล้วแหละแม่ที่ดีของของอีเซียศูนย์นั่นแหละ อืม มันคงไปเจอไปเจอแม่ที่ดี ของเสียศูนย์เสียศูนย์ไปเจอแม่ที่ดีแล้ว อียานก็มีปมด้อยเหมือนกัน เออคนสองคนนี้คล้ายๆกันอยู่นะมีปมด้อย มีปมด้อยเหมือนกัน คือ แม่เขาเนี่ยแม่ของอียาน มีลูกนะครับ มีลูกชาย ลูกชายคนโตถ้าจำไม่ผิดลูกชายคนโต แต่ว่า เอ่อช่วยตัวเองไม่ได้ อืม เป็นมีลูกชายคนโตแต่ช่วยตัวเองไม่ได้เป็นอเป็นเออเป็นนั่นเป็นนี่ครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะกรรมพันธุ์หรือเปล่าเป็นเพราะกรรมพันธุ์หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
การที่คุณลากเอาพี่ชายฉัน ที่เป็น เด็กพิการลากเอาแม่ฉันที่ดูแลลูกชายพิการอย่างดีไม่มีทอดทิ้งไม่มีอะไรเลย เอามานั่งด่าว่าฉันคุณคิดว่า เอฟ ซี คุณเขาเห็นดีด้วยหรอคะ อีก้อยมึงรู้สึกยังไง ทั้งพี่ชายทั้งแม่ฉันเสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วพยายามจะพูดว่าก็เป็นพันธุกรรมหรือเปล่าที่ฉันเคยพูดว่าพี่ชายเป็น โรคที่เรียกว่า trisomy vingt et un นั่นก็คือเป็นเขาเรียกเด็กดาว ดาวซินโดรมค่ะ ไม่ได้เป็นพันธุกรรมไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วพี่ชายดิฉันไม่ใช่ว่าช่วยตัวเองอะไรไม่ได้เลยต้องล้างขี้ล้างเยี่ยวไม่ค่ะ พี่ชายคนนี้ก่อไฟหุงข้าวทำอะไรได้อุ่นอาหารได้ทำเองได้หมด เขาช่วยตัวเองได้แต่เพียงแต่จะให้เขาอยู่คนเดียวแยกบ้านไปอยู่อะไรอย่างนี้มันมันเป็นไปไม่ได้ ต้องอยู่กับพ่อแม่ คุณเอาน้ำใจความรู้สึกของแม่คนหนึ่งแม่ฉันที่ ไม่เคยทอดทิ้งพี่ชายเอามา ย่ำยี ลองเทียบกับแม่คุณดูสิ แม่ฉันไม่เคย เอาลูกมานั่งว่าเอาลูกมานั่งอะไรยังไงนะคะ แต่คุณกลับเอามาพูดว่าฉันมีปมด้อยอิจฉาพี่ชายว่า อันนี้เป็นเรื่องไม่จริงเลยก้อยรู้ดีที่สุดทำไมก้อยทำอย่างนี้ได้ลงคอ ถามจริงๆก้อยจิตใจมึงทำด้วยอะไรคะ จิตใจทำด้วยอะไรตอนนี้ต้องยกครอบครัวเอาแม่ฉันมาด่าเอาพี่ชายฉันมาด่าเนี่ย ทั้งทั้งที่ทั้งสองคนเสียชีวิตไปแล้ว คุณดูก็แล้วกันว่าคนแบบเนี้ย แต่ฉันไม่เสียใจนะคนที่ด่าพี่สาวตัวเองได้ทั้งสองคนหาเงินหาแดกได้เนี่ยจะมาด่าฉันด่าแม่ฉันด่าพี่ชายฉันเนี่ย ฉันฉันเข้าใจเพราะขนาดคนสายเลือดเดียวกันคนในตระกูลของพวกคุณกันเองคุณกับแม่คุณกับพ่อคุณก็สามารถจะทำร้ายได้คนอื่นทำไมจะทำร้ายไม่ได้เพื่อเงิน ฉันเข้าใจค่ะ
แม่ของอีหยานเนี่ย ก็จะมีพี่ชายอีกคนหนึ่ง ที่เป็น ที่ช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โตแล้วนะ โตแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกรรมพันธุ์ไม่รู้ว่าเป็นเป็นอหรือเป็นอะไร ต้องให้ต้องให้แม่ต้องให้แม่เนี่ย ต้องให้แม่คอยดูแล ตั้งแต่ตั้งแต่เกิด จนวันตาย คือต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวต้องนั่นต้องนี่เพราะว่าต้องดูแลเพราะมัน มันมีปัญหาไงเป็นอหรือเป็น เป็นโรคอะไรเขาเรียกว่าช่วยตัวเองไม่ได้ แม่ก็ต้องดูแลตั้งแต่เด็ก ทีนี้เนี่ย ถามว่าครอบครัวเขาสมบูรณ์แบบไหมนั่นแหละนั่นแหละคือปมด้อยปมด้อยของอียาน เห็นว่าเห็นว่าแม่เนี่ยดูแลพี่ชายเห็นว่าแม่เนี่ยดูแลพี่ชาย ดูแล take care เอ้าก็ดูแลพี่ชายก็ต้องมัน มันไม่มันไม่เต็มอะเนาะเออมันมันไม่เต็ม ดูแลตัวเองก็ ก็ไม่ชอบใจ ตัวเองก็ไม่ชอบใจก็เกลียดก็ก็หนีออกจากบ้านก็เลยก็เลยมีพฤติกรรมสร้างปัญหา ต้องเป็นขี้ขโมยต้องเป็นโน่นนั่นนี่คือคือเหมือน มันทำให้ ทำตัวให้พ่อคือเหมือนทำตัวให้ว่าตัวเองสำคัญให้พ่อแม่เขา เห็นไหมมันมันโกนหัวเห็นไหม เออมันไปขโมยของมาแล้วนี่คือทำทำให้แบบเฮ้ยหันมามองกูหน่อย อย่าไปสำคัญแต่พี่ชาย สำคัญกูหน่อยให้ความสำคัญกูหน่อยเรียกร้องความเรียกร้องความสนใจ มันเป็นปมด้อยเขา มันเป็นปมด้อยเขาเขาเลยเขาเลยไม่อยากกลับ เออเขาเลยไม่อยากกลับมา ไม่อยากกลับมากลับมาประเทศไทย จริงๆอะดีไม่ดีนะ อนาคตต่อไปไม่แน่เหมือนกันนะ ไลฟ์สดไปไลฟ์สดมาแล้วโกนหัวโชว์โอ้เวรกรรมเลยนะ <laughs> เออ วันสองวันนี่ วันสองวันนี้เปิดเปิดนมโชว์ละเออเปิดนมโชว์ละคือนั่งไปนั่งมาไม่รู้จะโชว์อะไรก็โชว์นมแล้วทีนี้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะโกนโกนหัวโชว์ เออเป็นอีโลนซ่าไงเออมันเป็นปมด้อยเขา แม่ก็ดูแลดูแลลูกดูแลลูกชาย ดูแลลูกชายจน จนลูกตาย เพราะแม่แม่บอกว่ากูกลัว กลัวว่ากูจะตายก่อน ถ้าถ้าแม่ตายก่อน แล้วใครจะดูแลลูกชายลูกชายคนโตนะ เออ บทสรุปแล้วคือ <coughs> บทสรุปแล้วคือคือลูกลูกลูกตายก่อน ลูกตาย อืม ลูกตายแล้วแม่แม่เขาค่อยตาย อืมตายตาม ชีวิตครอบครัวเขาเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นครอบครัวที่มันมีปัญหากับ กับพ่อกับแม่นะ คือ เรื่องที่เรื่องที่มันเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ใน นิทานเรื่องนี้นะ อยู่ในหมู่บ้านไกลไปเที่ยง คือ คน คนสองคนนี้คล้ายๆกัน คนสองคนนี้คล้ายๆกัน เสียสูญดาวอังคารนี่คือมีปมด้อย มีปมด้อยว่าพ่อแม่ไม่รัก มีปมด้อยว่าตัวเองเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์เป็นอีแดตับเป็ด
นี่คือไม่มีอดีตความผิดอะไรของดิฉันมาขุดคุย เอาเรื่องส่วนตัวแบบนี้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วมันไม่เป็นความจริงค่ะอย่างที่ดิฉันเคยบอกดิฉันเคย แต่ยังเขียนไม่เสร็จ เป็น ชีวประวัติของแม่กับพี่ชายแล้วก็เรื่องของครอบครัวใส่เข้าไปเป็นนวนิยายชื่อว่าไม่โทษดาวดาวตัวที่ดิฉันจะเขียนโดยมีนอนหนูกะลันนั่นก็คือดาวซินโดรม เป็นความรักของแม่ กับลูกที่พิการผูกพันกัน คุณกลับเอามาล้อเล่นแบบนี้ มันทำให้เห็นสติปัญญาจิตใจคุณธรรมของพวกคุณ ตอนเด็กๆฉันเคยอาย เพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมีแต่คนสังคมชี้หน้า ว่านี่มันเป็นโรคกรรมโรคเวรอย่างงู้นอย่างนี้ แต่วันนี้ฉันเรียนวิทยาศาสตร์ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่โรคกรรมโรคเวร มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ทั้งนั้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน แม่ฉันเป็นผู้หญิง <coughs> แม่ฉันเป็นผู้หญิงยอดเยี่ยม ดูแลครอบครัวดูแลพี่ชายอย่างดีที่สุด ต่างกว่าแม่ของคุณ ลูกๆบ้านฉันไม่มีใครทะเลาะกัน ไม่มีใครทะเลาะกันไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้นเราคุยกันได้เรารู้จักถอยเรารู้จักขอโทษเรารู้แต่ว่าเราเป็นพี่น้องกัน ในขณะที่ลูกบ้านคุณไม่รู้พ่อแม่สั่งสอนมายังไง ให้ลูกชายทำมาหากินมีเงินมีทองได้โดยการนั่งแหกกี่พี่สาวทั้งสองคนแล้วพ่อกับแม่ก็หุบปากเงียบ ได้ยินได้ฟังเต็มสองหูก็ไม่กล้าห้ามเพราะอะไร เพราะฉะนั้นคุณจะพูดอะไรก็ตามทีฉันภูมิใจ ในตัวพ่อในตัวแม่ ในครอบครัวของฉันค่ะ ฉันภูมิใจ เชื่อไหมว่าพี่สาวฉันถึงขนาดที่บอกว่า มอบอำนาจมาเดี๋ยวพี่ฟ้องมันเอง มอบอำนาจมาให้พี่เดี๋ยวพี่ฟ้องมันเองมันกล้าด่าแม่เราขนาดนี้ มันกล้าด่าครอบครัวเรามันกล้าด่าพี่น้องเราขนาดนี้เลยเหรอ มอบอำนาจมาเดี๋ยวพี่ฟ้องมันเอง ดิฉันไม่มอบอำนาจไปเพราะอะไรรู้ไหมคะดิฉันไม่อยากให้พี่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องโสโครกอย่างนี้ดิฉันไม่อยากให้พี่ต้องเดือดร้อน ความรักของคนในครอบครัวเรามีในขณะที่ครอบครัวคุณมีบ้างหรือไม่ คุณเข้าใจไหมว่าทำไมสาวิตรีต้องมากอดกอดฉัน เพราะเขาหาความอบอุ่นจากพวกคุณไม่ได้เขาก็ต้องมากอดคนที่ให้ความอบอุ่นกับเขาได้ให้ความจริงใจ ให้ความรัก ให้ใจกับเขา ซื่อตรงกับเขา ผิดถูกว่ากันไปตามนั้น เราไม่มีที่จะเอามาทำคอนเทนต์ เอามาอวดเอามาอ้าง นี่คือครอบครัวของฉันแต่ครอบครัวของคุณทำอะไรได้บ้าง นอกจากทำมาหาแดกกับเด็กสามขวบ
คือจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> พี่สาวคนโตนะเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะ เออเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ย ถ้า มันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่ที่เขาทำไม่ได้ ก่อนหน้านั้นในการสืบพยานก็เดี๋ยวหาว่าไปยุ่งเหยิงกับพยาน เขาต้องรอจนกว่าจะสืบพยานเสร็จ ก็คือ ก็คือพี่สาวคนโตเนี่ยจะเข้ามาหาตาหายายมันเข้ามาหายาก เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวก็หาว่าไปยุ่งเหยิงกับพยาน เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้เขาก็กลั่นแกล้งอีก <coughs> แต่แต่ถามว่าถ้าเขาเขาจะมาหาแล้วก็เป็นประเด็นอีกแล้วก็มาสร้างภาพอีก อืมเขาเขาบอกแล้วไงว่า ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่ความรักมันมีกันหมดแหละ ความรักมันมีกันหมดการแสดงความรักขอแค่ว่ายูทูบเบอร์เห็นไหมมันไม่เหมือนเดิมแต่ก่อนยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์คนที่เคยด่าพ่อด่าแม่ด่าตาด่ายายเขาก็เขาก็หายไปแล้วนะอืมแต่คนที่อยู่ใกล้ๆน่ะเสียศูนย์ดิ อยู่แค่กี่ก้าว วันวันหนึ่งวันวันหนึ่งก็บอกว่าน้องวันวันหนึ่งก็บอกว่าแม่คือคือคนอยู่ใกล้ๆ เออคนอยู่ใกล้ๆนี่นะระหว่างคนใกล้กับคนไกลใครเร็วกว่ากัน คนใกล้กับคนไกลนี่ใครเร็วกว่ากัน
ไอ้ไหลอย่าเนียน แม่มึงไม่ได้เป็นพยานในคดีเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวอะไรเลยค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรเลยแล้วตอนนี้คดีมันจบแล้ว ก่อนหน้านั้นมึงอาจจะอ้างได้ว่าเดี๋ยวจะไปยุ่งเหยิงพยานแต่แม่มึงไม่ได้เป็นพยานในคดี มึงอย่าลืมสินะคะพวกมึงไม่มีใครเป็นพยานในคดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าพี่สาวมึงรักพ่อรักแม่จริงๆมาหาได้มาอะไรได้อยู่แล้วอย่างน้อยก็ให้หลานๆได้คุยกับตายายบ้างให้เบอร์โทรศัพท์นี่ไม่ให้เลย แถมยังพูดอีกว่าหลานคนโตนี่จะไม่เอา ถ้าเจอหน้ามึง อยากจะจัดการมึงด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ย มึงมึงยอมรับเถอะว่าพี่สาวคนโตเขาไม่เอาพวกมึง และตอนนี้คดีมันจบแล้ว ข้อมูลอะไรทั้งหมดมันหยุดแล้ว อีเถิกบอกเองว่าที่ไม่มากราบพ่อกราบแม่เพราะไม่อยากให้ผัวเสียใจนั่นคือมันเลือกผัวไม่เลือกพ่อแม่มัน มันเลือกแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีที่มีเงินให้มันมากกว่าแม่ผู้ให้กำเนิดมึงยอมรับเถอะ อนุวัฒน์มันก็พูดเอง ว่าจะไปส่งคนแม่แม่ที่ที่เป็นเหมือนแม่อุปถัมภ์ค้ำจุนมาเนี่ยผิดตรงไหนมันผิดตรงที่ว่าแม่มันที่ให้กำเนิดมันมันไม่สนใจมันไม่เคยที่จะ พูดด้วยญาติดีอย่างดีก็เอาเงินฟาดหัวเอาของมาฟาดหัว เอฟ ซี ซื้อของมาฟาดหัวแล้วพ่อแม่มึงก็นั่งสรรเสริญเยินยออุ้ยมาขอบอกขอบใจ ตื่นเต้นกันใหญ่ป้าแตนฝากอะไรมาให้นั่นนู่นนี่มันขับรถผ่านเนี่ยมันเคยคิดจะลงไปกราบตีนกราบขอโทษแม่ไหมที่ด่าว่าแม่สะทุนเพราะฉะนั้นมึงอย่ามาหาทางออกด้วยการบอกว่าเดี๋ยวจะยุ่งเหยิงพยานแม่มึงไม่ได้เป็นพยานในคดีน้องชมพู่ สำเนียกไว้ด้วยไอ้ควาย